ประเทศจีนได้ค้นพบแร่หายากนะครับที่ชื่อว่าไนโอเบียมนะครับแร่ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดที่อุณหภูมิต่ำนะครับสามารถนำเอามาพัฒนาเป็นสิ่งต่างๆได้มากมายหนึ่งในนั้นคือเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่ในอนาคตที่ชาร์จได้เร็วกว่าเดิมและมีอายุการใช้งานมากกว่าเดิมมากๆเลย ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮามากๆเลยนะครับในประเทศจีนนะครับเพราะว่าที่แหล่งแร่นะครับที่เรียกว่า Bayan Obo นะครับในเมืองเป่าโถเออผมเคยได้ยินแต่เมืองโถเป่า อันนี้เมืองเป่าโถ ประเทศมองโกเลียอ๋ออยู่อยู่นอกเขตประเทศจีนอยู่ในเขตประเทศมองโกเลียนะครับเมื่อวันที่สามตุลาคมครับ มีการขุดค้นพบแร่นะครับเป็นสีน้ำตาลอมดำนะครับซึ่งเป็นแร่ชนิดใหม่ที่พบในแหล่งแร่นี้นะครับถือเป็นแร่ในลำดับตารางธาตุที่สิบเจ็ด แล้วแหล่งแร่นี้นะครับปัจจุบันนี้มีการค้นพบแร่ธาตุหายาก เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดนะครับถือเป็นเหมืองที่จะเป็นอนาคตของประเทศจีนในหรือประเทศในแถบนี้เลยนะครับและชนิดใหม่นี้มีชื่อว่า Niobobaotie โอ้โหชื่อออกเสียงยากนิดนึงนะครับ Niobobaotie ตัวนี้นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในส่วนประกอบของแร่ตัวนี้นะครับมันจะมี โลหะธาตุหลายตัวอยู่ในนั้นด้วยกัน มีตัวแรกคือไนโอเบียมนี่จำชื่อนี้ไว้ให้ดีไนโอเบียมนะครับชื่อนี้จะสำคัญมากๆในอนาคตอันใกล้นี้นะครับธาตุอื่นๆเราคุ้นเคยอยู่แล้วครับมีแบเรียมนะครับมีไทเทเนียมผสมอยู่ในนั้นแล้วก็มีเหล็กแล้วก็มีคลอไรด์ด้วยนะครับในข่าวนี้เราจะตัดธาตุอื่นๆทิ้งหมดแล้วเราจะพูดถึงไนโอเบียมอย่างเดียวเพราะว่าเป็นเหตุแห่งความตื่นเต้นทั้งปวงนี้นะครับ ไนโอเบียมตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นธาตุสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นธาตุที่นักวิจัยและนักพัฒนาเขาพยายามค้นคว้าอยู่นะครับในอุตสาหกรรมขั้นสูงนะครับในวงการวิทยาศาสตร์ขั้นสูงมีการใช้แร่ธาตุไนโอเบียมตัวนี้อยู่นะครับอย่างเช่นในเครื่องเร่งอนุภาค ในเครื่องทดลองปฏิกิริยาฟิวชั่นหรือ ใน ห้องแลบต่างๆตอนนี้กำลังทดสอบความเป็นตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดของไนโอเบียมนะครับเพราะว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ดีมากๆมีความต้านทานต่ำมากๆแล้วก็ใช้อุณหภูมิไม่สูงมากด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตของตัวนำไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่มนุษย์จะหาได้นะครับและเป็นแร่ธาตุที่หาได้จากในโลกเราด้วยไม่ต้องเกิดจากการผสม แร่ธาตุตัวนั้นตัวนี้ออกมาเป็นสารประกอบโลหะชนิดพิเศษขึ้นมาซึ่งความเสถียรมันทำได้ยากครับถ้ามันเป็นแร่ธาตุที่เราขุดขึ้นมาแล้วเราแยกออกมาเป็นไนโอเบียมแบบนี้ได้เลยเนี่ยแล้วมันสามารถเอาไปทำเป็นตัวนำไฟฟ้าได้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถพัฒนาต่อได้และมีความเสถียรด้วยปัจจุบันเนี่ยจีนกำลังมีปัญหาครับเพราะจีนกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงใช่ไหมครับจีนเนี่ยต้องนำเข้าเจ้าแร่ไนโอเบียมตัวนี้นะครับสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ทั้งหมดเพราะจีนไม่สามารถผลิตได้เองเลยข่าวนี้การค้นพบในเหมืองแร่ Bayan Obo นี่นะครับในประเทศมองโกเลียเนี่ยจะเป็นข่าวดีสำหรับประเทศจีนมากๆนะครับงานนี้ไม่รู้ว่าถึงกับประเทศจีนต้องไปยึดประเทศมองโกเลียเลยหรือเปล่า <laughs> นะฮะเพราะว่ามันคือขุมทรัพย์มหาศาลชัดๆเลยนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วยังไม่รวมกับธาตุชนิดใหม่อื่นๆอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดที่ค้นพบในภูมิภาคนี้นะครับนะฮะโอ้ตอนนี้หลายประเทศเริ่มเริ่มเล็งแล้วนะครับว่าเฮ้ย เส้นลุงเส้นแวงเดียวกันเนี่ยในแถบนี้เราจะมีอีกไหมซึ่งเส้นลุงเส้นแวงเดียวกันกับจีนก็คือสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับกับแถบยุโรปด้วยนะครับก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วนะครับว่าจะเจอแบบนี้ไหม ถ้าถามว่าไนโอเบียมทุกวันนี้นะครับก่อนที่จะไปเจอที่แหล่งแร่บาหยันนี้นะครับประเทศไหนที่เป็นซัพพลายเออร์ที่มีการทำแร่ตัวนี้ออกมามากที่สุด ประเทศนั้นคือประเทศบราซิลครับบราซิลเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดของโลกในด้านของโลหะหายากนะครับมีการทำเหมืองอยู่ที่บราซิลเยอะมากอันดับสองคือแคนาดานะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับปัจจุบันนี้มีโครงการเหมืองแร่ไนโอเบียมนะครับและโรงงานแปรรูปที่อยู่ในเนบราสกาตอนใต้แค่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดมีความนิยมการใช้แร่ตัวนี้ขึ้นมาหรือนำเอาไปใช้ในรูปแบบต่างๆได้นะครับมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐอเมริกาทันทีนะครับแล้วจีนก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งเดือดร้อนเข้าไปอีกนะครับตอนนี้ เรายังไม่มีความต้องการโลหะไนโอเบียมเยอะนักเพราะว่านักวิจัยและนักพัฒนายังไม่สามารถทำออกมาเป็น Product หรือว่าเป็นสูตรการใช้งานได้นะครับแต่ในอนาคตมันจะทำได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่อยู่ครับนอกจากความเป็นตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดแล้วเขายังสามารถนำไนโอเบียมมาทำเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ได้ด้วยเรากำลังมองหานะฮะมนุษย์เราเนี่ยหลังจากที่รถไฟฟ้า อี วี ขับกันทั้งโลกมียอด adaptation ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเปอร์เซ็นต์ในการขายมากขึ้นเรื่อยๆนักพัฒนาเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นะครับตอนนี้กำลังมองหาวัสดุที่จะมาใช้แทนลิเธียมเพราะว่าลิเธียมกำลังจะหมดจากโลกกำลังจะหาได้ยากมากๆแล้วนะครับนี่แหละครับไนโอเบียมนี่แหละครับอาจจะเป็นความหวังใหม่ของพวกเรานะครับเพราะว่าตอนนี้นักวิจัยกำลังพัฒนาแบตเตอรี่ที่เป็นส่วนผสมระหว่างไนโอเบียมกับลิเธียม คือลดการใช้ลิเธียมลงและผสมไนโอเบียมเข้ามาหรือจะพัฒนาต่อเป็นแบตเตอรี่อีกรูปแบบหนึ่งเลยนั่นก็คือไนโอเบียมกราฟีน โหได้สองแบบเลยนะครับนะฮะมีข้อมูลจาก เอส แอนด์ พี Global บอกว่าแบตเตอรี่แบบใหม่นี้นะครับจะสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้ได้ดีมากๆ การใช้งานร่วมกันกับลิเธียมแบตเตอรี่นี่นะครับจะทำให้มันเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่สามารถชาร์จได้เร็วและมีรอบการใช้งานหรือว่ารอบ cycle ในการชาร์จนะครับมีได้เยอะกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมแบบเดิมนะครับ มีรายงานจากนักวิจัยที่ศูนย์วัสดุ ซี เอ ทู ดี เอ็ม หรือว่าศูนย์วัสดุสองมิติขั้นสูงนะครับ ที่ เอ็น ยู เอส นะครับบอกว่าเขากำลังทดลองนะครับสร้างแบตเตอรี่ตัวต้นแบบที่เป็นไนโอเบียมกราฟีนขึ้นมานะครับแบตเตอรี่ตัวนี้จะมีอายุการใช้งาน สามสิบ ปี คือมันมีอายุการใช้งานมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมถึง สิบ เท่า แล้วเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นวัสดุที่สามารถชาร์จไฟได้เร็วโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิเลยนะครับเราสามารถอัดกำลังไฟเข้าไปได้สูงมากๆเพราะว่ามันมีความร้อนน้อยมากนะครับสามารถอัดกำลังไฟเข้าไปได้สูงจนกระทั่งสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มในเวลาน้อยกว่า สิบ นาทีโอ้โหคุณผู้ชมครับ เห็นอนาคตของรถไฟฟ้า อี วี เลยนะครับว่าแต่สุดท้ายเราต้องมาพิสูจน์กันก่อนนี่ถามว่าทุกวันนี้เราไม่มีแบตเตอรี่ชนิดอื่นนอกจากลิเธียมแล้วเหรอเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีประมาณสิบกว่าแบบเลย แต่ทุกแบบเนี่ยมีข้อจำกัดในการใช้งานครับ ไม่สามารถเอามาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ได้หลายตัวเอามาใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีข้อจำกัดว่ามันกระเทือนมากไม่ได้มันกระแทกไม่ได้นะครับแล้วก็มันเติมไฟได้ช้าหรือมันทั้งหมดเนี่ยมันรวมโวลต์กันเพื่อที่จะไปสร้างพลังงานปั่นมอเตอร์ได้น้อยกว่านะครับทีนี้ก็ต้องดูครับว่าเจ้าไนโอเบียมลิเธียมเนี่ยนะฮะคือมันมีความเป็นลิเธียมอยู่ไงของเก่าอ่ะ มันน่าจะมีคุณสมบัติคล้ายๆลิเธียมแต่ว่ามันดีขึ้น ก็ต้องมาดูผลการพัฒนากันนะครับว่าไนโอเบียมลิเธียมสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหมาะสมสำหรับเอาไปใช้ในรถยนต์ อี วี หรือเปล่าถ้ารถยนต์ อี วี สามารถชาร์จในเวลาน้อยกว่า สิบ นาทีได้นะผมจะเลิกเป็นคนสันดาปทันที
ล้ำหน้าโชว์